อ่ะล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Brookhaven กันอีกแล้วยูฮูซึ่งหายไปนานกับคอนเทนต์นี้นะ นั่นก็คือใช้ชีวิต สีจุดๆๆนะยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหายไปนานมาก หายเป็นเป็นเดือนเลยนะ ก็คือเรากลับมาแล้ว คราวนี้เราไม่ได้มากับ เราไม่ได้มาคนเดียวนะ เรามีเพื่อนมาด้วยนะ เพื่อนเรานะที่ไปตกถังสีสีขาวมานะทุกคน ส่วนเราไปตกเออถังสีสี สีเหลืองนะ อืม ซึ่งไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลย โอเค นี่คือรถของเรานะทุกคน รถของเรามันก็จะเป็นต้องเป็นรถสีเหลืองด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดไม่สีเหลืองก็คือมันไม่ได้ โอ้โห ทางนี้นะเราไม่สร้างบ้านตรงนี้นะทุกคน เราจะไม่สร้างบ้านตรงนี้นะทุกคน มันดูแปรปรวนแปลกๆนะทุกคน แต่แบบคอนเซปต์ผมเพื่อนเรามันไม่ได้อะเราไม่ได้มาใช้ชีวิตสีดำนะเพื่อน เรามาใช้ชีวิตสีเหลืองยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพื่อน คอนเซปต์ผมมันไม่ตรงปกอะมันไม่ตรงปกยังไงก็ไม่รู้นะ มันดูแบบ คันหูคันตามากเลยอะทุกคน คือคอนเซปต์มันไม่ตรงปกอย่างแรงเลยนะ สีเหลือง กลายเป็นสีดำมันไม่ตรงปกอย่างแรง อ่า ตรงเส้นถนนก็เป็นสีเหลืองนะ คือเราอะจะเอาที่สร้างบ้านมาจากไอตรงที่สร้างบ้านที่ดีที่สุดนะ คลิปที่แล้วนะทุกคน ก็คือเราจะมาสร้างตรงนี้เลย นี่ อ่าทุกคนคงรู้แล้วนะ เพื่อนก็คือแบบงง เธอจะพาฉันมาที่ไหนเนี่ย เอ่มก็คือตรงนี้มันไม่มีสีเหลืองเลย แต่เราจะทำให้มันมีสีเหลืองเอง พ้นมายังเนี่ย อ๋อ ยังไม่นะ ยังไม่พ้นนะทุกคน อ่า มาถึงแล้ว นี่คือตรงสร้างบ้านของเรา โอเคงั้นขอสร้างบ้านก่อนนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เอิ่ม เพื่อนเต็นท์มันไม่ได้อะเพื่อน เต็นท์คือเต็นท์ เออ เอ้า เอ้า เต็นท์หาย คือเต็นท์เมื่อกี้มันไม่ได้เลยนะทุกคน คือมันสีขาวเกินไปนะคะ มันสีขาวเกินไปนี่บ้านของเรา ก็จะมีก้อนหิน มีต้นข้าวโพดด้วยนะทุกคน เอิ่ม คือสีเหลืองมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ เอ้ย คือสีขาวมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์นะจ๊ะ คือเรามาใช้เออชีวิตสีเหลืองยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ สีขาวมันบ่ได้ หืม มีดนตรีด้วยนะคน หืม มีกลอง พร้อม อืม โอ้โห ดอกไม้สีเหลือง เหลืองจี๊ด รู้สึกว่าบ้านเพื่อนเราจะเออขยับถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วนะล่าสุด อืม โอ้โห ทำไมเหมือนบ้านเพื่อนเรามันดูเหมือนขยับถอยหลังไปเรื่อยเลยนี่ อืม สีเหลืองปิกาจูมาก ทุกคนทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำยังไงเนี่ยให้ใต้รถของเราอ่ะมันมีไฟ ให้ใต้รถของเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยใต้รถของเราอ่ะให้มันมีไฟเรืองแสงออกมา คลิปนี้ก็จะมาสอนด้วยนะทุกคน คือเพื่อนทำบ้านนานมาก คืออยากให้สีข้อความ Roblox มันเปลี่ยนสีตามใจชอบมากเลยอะทุกคน อืมเสียดายมันยังเปลี่ยนสีข้อความไม่ได้นะ ถ้ามันเปลี่ยนได้นะคือแบบ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง เปลี่ยน map ให้กับสีเหลือง โอเคต่อไปเราก็จะไปเออ หาสถานที่เที่ยวนะสีเหลือง ซึ่งในเมืองนี้อ่ะก็ไม่ค่อยมีเอออะไรที่มันเป็นสีเหลืองหรอกนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ พวกสีขาวอะไรพวกนี้ทุกคนสีเขียว สีน้ำตาลอะไรพวกนี้ทุกคน แล้วก็จะมาจอด รับเพื่อนก่อนนะทุกคน เอิ่มเพื่อนขึ้นมาเพื่อน เดี๋ยวค่อยทำต่อเพื่อน เอิ่มเพื่อนขึ้นมาก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นมาก่อน คือแบบขัดใจกับสีผมเพื่อนมากเลยอ่ะคือมันเป็นสีดำอ่ะทุกคน ขัดใจมากเลยอ่ะทุกคน อยากให้ผมเพื่อนมันเป็นสีเหลืองมากเลยอ่ะทุกคน คือขัดใจกับผมสีผมเพื่อนมากเลยอ่ะทุกคน แล้วก็หน้าตาเพื่อนด้วยนะ คือแบบ อันนี้ยิ่งหนักเลยทุกคนสีม่วง ฮะ สีม่วง คอนเซ็ปต์คือสีเหลือง แต่เปลี่ยนเป็นสีม่วง ฮะ โอเค ต่อไปเราก็จะไปหาสถานที่ที่เที่ยวสีเหลืองนะ อือหือ คือเดี๋ยวขอปรับความเร็วรถก่อนแป๊บนึง โอเค ทุกคนตอนนี้ปรับความเร็วรถเรียบร้อยแล้ว สีทรายคือเหมือนสีรถมาก นี่เราก็ได้ทำการเปลี่ยนธีมเมืองให้เป็นแบบยุคสมัยนะทุกคน เจริญนะ อ่าฮะอมงเจริญมากเลยทุกคน อือรถถังนี้ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โห รถถังนี้ยังอยู่อีก ป๊าด ตรงนี้มันก็แบบออกแนวสีเหลืองสีเหลืองอยู่นะทุกคน คือเข้าไปข้างในแล้วไฟมันจะเป็นสีเหลืองอะ เนี่ยมันเป็นสีเหลือง โอ้โห สีผิวเปลี่ยนจ้า นั่งบนโต๊ะ โอ้โห ไม่สุภาพเลยนะทุกคน เดี๋ยวช่วยกันดับไฟก่อน คือแบบใครมาเปิดไฟเล่นเอาไว้เนี่ย เจ้าของร้านคือโกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ อันนี้คือเราต้องมาลดเอาเองนะทุกคน เจ้าของร้านคือโกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ เจ้าของร้านโกรธแล้วนะ เออ อือเกะกะรถถังมากเลยทุกคน คือแบบรถถังมาแย่งซีนมากเลยอะ คือทุกคนคลิปนี้มันก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีสัตว์ประหลาดรถถังนะมาถล่มเมืองนะทุกคน อืม แล้วก็ขอไปทำอาหารหรือเอาอันนี้ก็ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราได้แล้ว เพื่อนอย่าไปหยิบโค้กนะมันเป็นสีแดง ไม่ได้นะเพื่อน เพื่อนอย่าหยิบโค้กนะ อย่านะอย่าหยิบโค้กนะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนหยิบแล้วอ่ะ อ๋อยังเพื่อน อืมเพื่อนอย่าบอกนะว่าอ๋อเพื่อนเอาอาหารสีเหลืองมาอ๋อ โอเค ส่วนเรากินนี่นะน่าจะอร่อยดีมีวิตามินซีด้วย ไปได้ยังโอเคไปก็ไป ต่อไปนะคะเราก็จะไปสอนวิธีการทำไฟใต้รถของเรากันอย่างแรกเราต้องทำให้รถมันคว่ำก่อนนะทุกคนคือต้องให้คว่ำอย่างเดียวเลยนะเอียงไม่ได้เลยนะทุกคน รถถังแยะ คือถ้าทุกคนอยากทำรถคว่ำใช่ไหมให้ทุกคนเนี่ยขับมาตรง บ้านที่ยี่สิบเอ็ดนะ แล้วก็บ้านที่ยี่สิบนะให้เราเนี่ยมาตรงนี้ตรงอันที่มันมีแบบหินปูนอยู่เนี่ยให้เรากระโดดลงไปนะเอารถหล่นลงไป นี่ จึ๊กเดียวรถเราก็จะคว่ำไปในทันทีเออมิ้นออกมาจากรถก่อนแล้วคราวนี้เราก็ใช้พบดาวเนี่ยแปะๆที่รถกัน คือจะบอกว่าต้องแปะให้มันตรงกันนะทุกคนถ้าไม่ตรงกันคือมันจะไม่สวยเลย อ่ะให้ทุกคนเอาพ็อปดาวออกมานะพอทุกคน เอาพร็อพดาวออกมาเสร็จเรียบร้อยให้วางแบบนี้เลยนะทุกคนให้วางอย่างนี้เลยแล้วเราก็เข้าไปที่คนนั่งคนขับนะทุกคนอือหือ คือมันก็จะหาที่นั่งคนขับยากนิดนึง ไม่นิดหรอกยากมาก ทุกคนแล้วก็ให้ทำการพลิกรถนะ อ่าแล้วก็ เปิดไฟหน้ารถนะเพื่อทำให้ความสวยนะมันสวยระเบิดนะนี่มันก็จะมีไฟใต้รถแล้วโหเท่มากเลยทุกคน คือเท่มาก อืม ป้ายสีดำมันดูขัดหูขัดตาเรามากเลยแต่เราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันนะคือแบบมีไฟใต้รถอะทุกคน มีความแบบ ระยิบระยับนะทุกคน เอิ่มทะเลมันต้องเป็นสีเหลืองด้วยนะทุกคน นี่เท่มากเลยเดี๋ยวจะเอาแบบ ทำเป็นปกคลิปนะทุกคนคือรถมันเท่มาก แล้วก็จะมาโอ้โหเสียงบีบแตร อ่านี่เราก็จะมาที่ตรงนี้แม้มันจะไม่ใช่สีเหลืองเพราะว่า ใน map Brookhaven มันไม่มีอันไหนสีเหลืองแล้วอะ เออมีแต่อุโมงค์ตรงนั้นแหละสีเหลืองอยู่ที่เดียวนั่นน่ะ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราก็มาปิดคลิปตรงนี้ละกันเพราะเออวิดีโอนี้ก็อัดมาเก้านาทีแล้วนะทุกคน เก้านาทีแล้วนะทุกคน อ่ะงั้นคลิปนี้ ก็อาจจะไม่สี่ชั่วโมงนะทุกคน อ่ะก็ต้องขอลา ไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายจ้า โอเคเรามายืนด้วยนะไม่ใช่นั่งเราจะมายืนโอ้โห เออเออไม่มิ้นมายืนตรงนี้มิ้นมายืนตรงนี้ คือแบบยังขัดหูขัดตากับหน้าตาแบบสีม่วงกับผมสีดำอยู่เลยคือขัดหูขัดตามากเลยนะขัดหูขัดตาตั้งแต่เปิดคลิปแล้วนั่นคนขายมาเก้านาทีไม่เคยเห็นอะไรขัดหูขัดตาขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและทำท่าเนี่ยนั่นน่ะเอ้า what โอเคสำหรับนี้ คือแบบมีความผิดปกติอะไรมากไหมคะ โอเคนะเราก็ต้องขอปิดคลิปไปก่อนนะ แล้วตัวอะไรมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย ยังอุตส่าห์ไปนั่งตบมือนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ